สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายเพื่อการศึกษา และอีกสิบสถานีเครือข่ายทั่วประเทศครับ รายการนี้สร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้ผมศิวาวุฒิวรรณารับหน้าที่ดำเนินรายการครับ แล้ววันนี้ผมก็มาพร้อมกับคุณชุมพลเหมคิรินจากศูนย์สื่อสารวิทยาศาสตร์ไทยสวทช สวัสดีครับคุณชุมพล
สวัสดีครับคุณศิวาวุฒิ เรื่องราวคุยกันวันนี้นี่ผมอยากจะ คุยเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องชีวิตสัตว์สักนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผม
มีมีโอกาสเนี่ยไปอ่านเรื่องในเว็บไซต์ของวิชาการ ดอท คอม นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าโอ้เรื่องนี้นี่ ชอบมาก
เป็นเรื่องของอะไรของสัตว์เหรอครับคุณชุมพล
คือ ชีวิตคู่พิสดารของสัตว์โลกนะครับ
อืมครับผม
คือจะว่าเกี่ยวกับเรื่องของ การ ผสมพันธุ์ของสัตว์แต่ละชนิดซึ่งโอ้โหมีเรียกว่า
ครับ
วิธีการที่มหัศจรรย์พันลึกนะครับ
ครับ
มันบางครั้งเนี่ยเราเราท่านๆเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยก็คงอาจจะคิดไม่ถึงว่า ทำไมสัตว์เหล่านี้สัตว์โลกแต่ละชนิดที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้นะครับช่างสร้างตำนานรักที่พิสดารพันลึก
<laughs> ครับผม
เหมือนเรากับธรรมชาติได้ลิขิต เขียนบทให้เขาได้แสดงบทบาทของ บทบาท ชีวิตคู่แต่แต่ละสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยนะครับช่างช่างโอ้โหน่าน่าอัศจรรย์จริงๆนะครับ
การดำเนินชีวิตใช่ไหมครับอืม ครับผม
เอ่อ ในสายตาของของมนุษย์เราเนี่ยคิดว่านะถ้าพูดถึงชีวิตคู่หรือความรักเนี่ย ถ้าในบริบทของมนุษย์เนี่ยนะครับคุณศิวาวุฒิ
ครับ
คิดว่าจะต้องคือจะจะต้องวาดหวังเป็นยังไงในในในเหมือนมนุษย์ของเราอย่างเงี้ยนะครับ
อืมต้องเป็นสิ่งที่สวยงามใช่ไหมครับ
อ่าสวยงามรู้สึกอบอุ่นนะครับชีวิตรู้สึกอาจจะเหมือนชีวิตรักเป็นสีชมพูนะ
ครับ อืมเต็มไปด้วยความสุขใช่ไหมครับ
ช่วง ใช่ก็ก็เป็น เป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นความสุขในช่วงมีความรักนะครับ
ครับ ครับผม
เอ่อสัตว์แต่ว่าสัตว์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเช่นนี้นะครับ
อืม
สัตว์เนี่ยจะต้อง กว่าที่จะได้ที่ก่อนที่จะสร้างเผ่าพันธุ์หรือว่าผสมพันธุ์เนี่ย
ครับ
สัตว์โลกหลายๆชนิดเนี่ยนะครับอาจจะต้องแลกมาด้วยด้วยชีวิตนะครับเหมือนประเภทแบบรักต้องฆ่ารักต้องหลั่งเลือดรักต้องเจ็บปวดนะครับ
ครับ โอ้โห
เอ่อซึ่งแต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิถีของของธรรมชาตินะครับที่อาจจะกำหนดให้เขามีวิถีชีวิตเป็นเช่นนั้น
ครับผม
แต่ว่าจริงๆในธรรมชาติก็มีเหตุผลในตัวของมันเหมือนกัน เราลองมาไล่เรียงกันดูนะครับว่า ในชีวิตคู่พิสดารของสัตว์ที่จะนำมาเสนอต่อไปเนี่ยนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรนะครับ
ครับ
อย่าง สัตว์ชนิดแรกที่จะกล่าวถึงเนี่ย ก็คือในเรื่องของ แมงมุมนะครับ
ครับผม
ที่สร้างตำนานว่ารักต้องฆ่าเนี่ย คุณศิววุฒิหรือผมว่าคุณคุณฟังเองคุณศิววุฒิเองก็อาจจะเคยดูหนังสารคดีไหมครับที่
อืม ใช่ใช่ครับ
เรื่องของการผสมพันธุ์ของแมงมุม
ครับผม
นะครับที่ คือตัว ตัวเมียเนี่ยโดยโดยธรรมชาติเนี่ยตัวเมียมักจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้นะ
อืม ครับผม
ตัวผู้เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียแล้ว
ครับ
แมงมุมเนี่ยเมียเนี่ยก็มักจะมี นิสัยดุร้ายนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาตัวผู้ที่ จะเข้ามาผสมพันธุ์เนี่ย ก็จะต้องระวังเป็นอย่างยิ่งคือจะต้องจะต้องเข้าดูทิศทางเข้าให้ดีอะนะครับจะต้องเรียบเรียบเคียงเคียงดูให้ดีเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
อารมณ์ของเธอเนี่ยก็จะจับตัวผู้ นะครับทำร้ายแล้วก็ฆ่าได้นะครับ
อืม ดุร้ายใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือก็คือนิสัยของตัวเมียจะดุร้ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าธรรมชาติจะกำหนดยังไงเนี่ยตัวผู้ก็ต้องต้องเข้าไปเพื่อผสมพันธุ์นะครับ
ครับ
มันก็จะต้องดูทิศทางให้ดีว่ามันจะจะจะเข้ายังไงที่ที่จะไม่ให้ตัวเมียทำร้ายนะครับ
ครับผม
แล้วหลังจากที่เขาผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วเนี่ย จะเหมือนเป็นอย่างที่บอกว่าธรรมชาติลิขิตหรือเปล่าเนี่ยนะว่าตัวผู้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะหนีไม่ค่อยรอด
ครับ
ก็คือจะถูกตัวเมียจับกินเป็นอาหาร
ครับ
นะครับ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้นี่มันชีวิตรักนี่ช่างโหดร้ายเหลือเกินคือรักต้องฆ่ายังไงก็ต้อง
ถึงต้องฆ่ากันเลยทีเดียว
ต้องตัวผู้ก็จะต้องตกเป็นเหยื่อแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกตัวนะครับ มันก็มีเหมือนกันที่คือตัวผู้เองมันก็รักชีวิตนะเออมันก็พยายามจะเอาอยากเอาตัวรอดเหมือนกันบางทีเนี่ยมันก็เลยก่อนที่จะจะเข้าไปผสมพันธุ์บางทีก็จะต้องพยายามเอาใจตัวเมียนะ
ครับ อืม
โดยที่ไปหาอาหารมา มาปรนเปรอให้ตัวเมียได้กินอิ่มหนำสำราญก่อนจะได้อารมณ์ดีไม่ไม่ไม่หิวกระหายแล้วก็ไม่โกรธ
อืม ครับ
นะครับมันมันก็มีเหมือนกัน ก็ก็เรียกว่าพยายามจะหาวิธีการที่จะเอาตัวรอด แต่โดย ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะตกเป็นเหยื่อเป็นอาหารนะครับ
ครับ
เอ่อตรงนี้หรือเปล่าไม่ทราบที่เราเลยเรียกว่าแมงมุมแม่ไม้นะครับ
อื ม
ที่จึงมักว่าหลังจากผสมพันธุ์เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะฆ่าคู่ชีวิตฆ่าตัวผู้ซะ
ครับ
นะครับก็เหมือนตัวมันเองก็ก็เป็นไม้ก็เลยเป็นเป็นที่มาของอาจจะเป็นที่มาของชื่อนี้ก็ได้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ย ธรรมชาติในส่วนตรงนี้เขาก็มีผมว่าเขาก็มีเหตุผลของเขานะว่าที่เขาต้องฆ่าเนี่ยคือเนื่องจากว่า ขณะที่เขาที่แต่ก่อนที่ให้กำเนิดลูกเนี่ยเขาจะต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วลองดูสิบางทีอาหารในธรรมชาติเนี่ยมันก็อาจจะหายากนะในช่วงนั้นเขาก็ต้องการพลังงานเยอะ
ครับ
เอ่อดังนั้นการที่เขาได้กินตัวผู้เป็นอาหารเนี่ยมันก็ จะเป็นเรียกว่าอะไรธรรมชาติกำหนดมาหรือเปล่านะครับที่
เป็นเพิ่มพลังงานให้ตัวเองใช่ไหมครับ
อาจจะเป็นเอ่อเหตุผลของมันที่
ครับ
อาจจะทำให้ตัวเมียได้ได้พลังงานกับการที่จะมันให้กำเนิดทายาทต่อไป
ครับผม
นะครับ ทำนองเดียวกันนะเอ่อตำนานรักต้องฆ่าเนี่ย ก็ไม่ต่างจากตั๊กแตนตำข้าวเหมือนกัน
อืมครับผม
คุณเสี่ยววุฒิรู้จักตุ๊กแตนตำข้าวไหม
เคยเห็นครับผม
เคยเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
สมัยเด็กๆเนี่ยผมก็ชอบจับมาเล่นนะเออตอนนั้นคือเด็กเด็กต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าจะคุ้นเคยกันดีกับ
ครับ
กับไอ้เจ้าตั๊กแตนตำข้าวเนี่ย
ใช่ครับตัวเขียวๆครับ
มันตัวมันสีเขียวๆตัวใหญ่นะตัวผู้เนี่ยแล้วมันก็มักจะเหมือนชอบชู
ขามันใช่ไหมครับใช่ใช่
ชูขาหน้าสองขาเหมือนแบบจะต่อยมวยหรือที่เรียกตั๊กแตนต่อยมวยอะ
อืมครับผม
นะครับเอ่อ ตัวเมียของตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่เช่นกันนะฮะ
อืม
แล้วก็ ทำนองเดียวกันก็ ก็จะมีนิสัยที่จะต้องฆ่าตัวผู้เหมือนกัน
ครับ ในขณะที่ตอนจะสมพันธุ์ใช่ไหมครับ
ตัวผู้ ใช่ตัวผู้เนี่ยต้องคือ เอ่อทั้งขณะขณะผสมพันธุ์แล้วก็หลังผสมพันธุ์นะ
อืมครับผม
ไอ้เจ้าแมงมุมเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดไปเนี่ยมันจะเกิดทั้งก่อนแล้วก็หลังคือคือก่อนเข้าก็ต้องระวังให้ดีอาจจะถูกฆ่าตายซะก่อนที่จะผสมพันธุ์กันหลังผสมพันธุ์เสร็จปั๊บก็มันจะหนีไม่รอด
อ๋อ ครับ
แต่ไอ้ตัวนี้เนี่ย ลีลารักของมันเนี่ยขณะที่มัน มันจะผสมพันธุ์เนี่ยนะครับ ตัวผู้ขณะที่เขาขึ้น เอ่อขึ้นขี่หลังตัวเมียเนี่ยนะครับ
ครับ
โอกาสที่จะลื่นแล้วก็ตกพลัดตกมาด้านหน้านะครับก็มีเหมือนกัน
อืม
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นชีวิตปลิดวิญญาณนะโดยตัวเมียนะครับ
ครับ
คือขณะถ้าพวกเขาลื่นแล้วตกมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย นั่นคือเขาจะมาอยู่ด้านหน้าตัวเมียตัวผู้นะพูดถึงตัวผู้เขาจะตกมาอยู่ด้านหน้าตัวเมียซึ่งมันจะ
มีความเสี่ยงใช่ไหมครับ
พอดีกับขากรรไกรของตัวเมียพอดีเลย
อ๋อครับผม
มันก็จะตัด ปลิดชีพนะครับคือจะตัด จะตัดหัว
ตัดหัว
เจ้าตัวผู้เนี่ยใช่ออกจากร่างเลยแหละนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นอันเรียกว่า สิ้นชีพนะครับอันนี้อันนี้คือขณะขณะที่เกิดผสมพันธุ์ขณะเดียวกันถ้าหลังผสมพันธุ์แล้วนะครับ ก็มักจะตัวเมียก็มักจะจะฆ่าตัวผู้เหมือนกันนะครับ
อืมครับผม
นี้ก็ แต่ส่วนใหญ่ก็ตั๊กแตนตรงนี้มักจะ อาจจะเกิดช่วงช่วงที่ผสมพันธุ์นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกมันเป็นโหดร้ายแต่ว่าด้วยทำนองเหตุผลของธรรมชาติเดียวกันเนี่ยนะครับ ที่เรียกว่าเออมันอาจจะเป็นอาหารให้ตัวเมียหรือเปล่านะครับ
ครับผม
มาอีกชนิดหนึ่งนะที่เรียกว่ารักต้องเจ็บปวดโอ้โหอันนี้ก็เป็นชีวิตรักตำนานรักที่พิสดารเหมือนกันก็คือตัวเลือด
ตัวเลือด
ใช่ตัวเลือดนะครับ ตัวเลือดนี่ เอ่อมีการผสมพันธุ์ซึ่งเจ็บปวดแล้วก็เผ็ดร้อนมากนั่นก็คือว่าตัวผู้เนี่ย
ครับ
นะครับซึ่งมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียอีกเช่นกัน
ขนาดเล็กกว่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันก็จะต้องหาวิธีการการผสมพันธุ์ของตัวเลือดเนี่ยนะครับตัวผู้จะจะใช้ เอ่ออวัยวะของมันซึ่งลักษณะเหมือนเป็นเข็มเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องแทงเข้าไปที่ท้องของตัวเมีย
โอ้โห
นะครับแล้วจึงจะปล่อยน้ำเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อให้ไปผสมพันธุ์กับไข่ของตัวเมีย
ครับ
ปัญหามันเกิดขึ้นคือว่าถ้าตัวเมียก็ต้องพยายามหนีสุดฤทธิ์เหมือนกันต่อสู้สุดฤทธิ์เหมือนกันเพราะว่ามันก็เจ็บนะครับ
ครับ
ขณะที่ตัวผู้เอาอวัยวะซึ่งเหมือนเข็มของมันมาแทงเนี่ยตัวเมียก็เปรียบเสมือนมันถูกเอามีดแทงท้องอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะบาดเจ็บสาหัส
ครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงอันตรายที่สุดของตัวเมียก็คือว่าบาดแผลของมันเนี่ยอาจจะติดเชื้อแล้วก็ทำให้มันตายได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเมียเองก็ไม่ค่อยชอบนะครับ
ครับผม ครับ
ที่จะผสมพันธุ์มันก็จะต้องต่อสู้กับตัวผู้สุดฤทธิ์เนี่ย ตัวผู้เนี่ย ก็จะต้องพยายามที่จะล้มตัวเมียให้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันก็เหมือนธรรมชาติซึ่งกำหนดมาเหมือนกันนะว่า ถ้าตัวผู้สามารถที่จะสู้กับตัวเมียได้ล้มตัวเมียได้มันก็สามารถที่จะ ผสมพันธุ์ได้
ครับ
นะครับ
เหมือนในยุคหินหรือเปล่าครับ
ขณะเดียว ฮะ
เหมือนในยุคหินของมนุษย์เราหรือเปล่าครับที่มนุษย์ผู้ชายมนุษย์ถ้ำเนี่ยจะไปตีหัวผู้หญิงเพื่อที่จะเอามาเป็นภรรยาอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห รุนแรงเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ครับผม
ไม่เคยรู้เหมือนกันเออแต่ว่าคือกลับมาที่ของตัวเมียไอ้ไอ้เจ้าตัวตัวเลือดเนี่ยนะครับเอ่อมันก็คัดสรรโดยเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามันมันมันถูกแทงแล้วหมายหมายถึงถูก
ครับ
อวัยวะ ของตัวผู้เนี่ยมามามาแทงท้องมาแล้วเพื่อจะผสมพันธุ์เนี่ยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยถ้ามันติดเชื้อเนี่ยแล้วมันต่อสู้มันไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็คงจะตายไปซะก่อนแต่ถ้าตัวมันแข็งแรงมันสามารถจะมีภูมิต้านทานจนกระทั่งรอดชีวิตตรงนี้ได้
อืม ครับ ครับ ครับ
มันก็เหมือนเป็นการคัดสรรโดยธรรมชาติเหมือนกันนะว่าตัวเมียตัวนั้นก็จะแข็งแรงเป็นการคัดสรรพันธุกรรมโดยธรรมชาติเหมือนกันว่า
ครับ
จะก่อให้เกิดลูกหลานที่ที่แข็งแรงนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ก็เป็น ผมว่าเป็นตำนานรักของสัตว์สองสามชนิดแต่สองประเภทนะ ที่คงจะกล่าวถึงในวันนี้มันยังมีเรื่องซึ่ง ชีวิตคู่ที่มหัศจรรย์พันลึกอีกนะครับ
ครับผม
คิดว่าอาจจะต้องมาคุยกันคราวหน้าแล้วมั้งครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่ามีเป็นรูปแบบของการดำรงเผ่าพันธุ์อีกรูปแบบหนึ่งของสัตว์แต่ละชนิดนะครับแล้วเราก็จะมาพูดคุยกับคุณจุมพลเหมกรินกันต่อในชั่วโมงหน้านะครับว่าสัตว์แต่ละชนิดนี่มีวิธีในการสืบพันธุ์หรือว่าพิสดารกันอย่างไรนะครับหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ สอง สาม แปด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม แปด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ครับ ซึ่งคุณผู้ฟังนะครับสามารถติดตามรับฟังรายการคุยกันวันเรื่องได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและอีกสิบสถานีเครือข่ายทั่วประเทศครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณจุมพลเหมกรินจากศูนย์สื่อสารวิทยาศาสตร์ไทยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ